เอานี่ครับ โอ้ย ผมก็เพิ่งมาดูนะครับ <laughs> พอดี
ไม่ได้มีเงินทองมากมายให้เธอได้เช
นายช่างไปซื้อน้ำแข็งสิบบาท <laughs> เพิ่งรู้นะครับว่า
ยชม
ลมเล่นไปวันนั้นครับ
มีแต่รักกับใจ
เราข้าวนะครับ
ซื่อตรงที่ฉันจะมีให
ยก ไป ครึ่งเดียวครับข้างหน้า
้
ประมาณสัก
ไม่ใช่ลูกคนใหญ่โต
สามเมตรครับ ยาวหกก็ได้มาก็ไปส่งน้ำอยู่
นามสกุลพระตั้งหาย พอจะรักกับฉันได้ไหมเราคน
นี่ครับ เอานี่ครับนายช่าง นี่ครับ
งาม
ยกบ้องไปแล้วครับ <laughs> นายช่างยกบ้องไปแล้วนะครับ
มีแค่ใจมันคงไม่พอใช่ไหมสำหรับเธอ
นายช่างนี่ซื้อตัวมาจากนู่นเลยนะครับ ยี่สิบกิโล
คนอย่างฉันเจียมตัวเสมอหวังสูงคงไม่ได้
มึงเอาไปหาดไว้ก้อนเงี้ยวเฮีย ต้องเอาหาดไว้ก้อนนะมึงได้ขึ้นเฮียเดียว
ถ้านะเธอใหญ่โต คนอย่างฉันไม่มีความหมาย
อ้าว เขานี่บ่ได้ติ
แค่เศษดินติดขี้ไก่ฉันรู้ด
นะ เขาบ่คันใดเห็นบ่ได้ดิ
ี
นะ
ก็เลยต้องเจียมต
เอาไป ส่งให้มันเงี้ยวนะ
ัว ก็เลยต้องห้ามใจ
พอดี ผมไม่ว่างนะครับ
ก็เลยต้องรัก
ผมจะไปส่งน้ำ
ไป เพียงข้างเดี
ถ้าว่างก็มายกให้ช่วยให้อยู่ครับ
ความรักไม่สุขสม
เหลาข้าวนะครับ นี่เหลาข้าวนะครับ
ความจนทำให้เจียม
โอ้สร้างมาบ่ต่ำกว่าห้าสิบปีหรอกกูว่า
คนอย่างฉันทำได้แค่เจียมตัวเจียมใจ
<laughs> เราอันเนี่ยเอาวะ เบื้องโค้งมัน
เป็นแค่เศษดินติดขี้ไก่แล้วเศร้าใน
น้องนี่งามเลยดิ อ้าวลืมปิด
พันเล
แบตรถมาใส่อีกแล้ว
มีคนด่าว่าไอ้มาเจ็บแม่วังมากไป
นี่ครับ
ก็รู้ตัวดี
ถ้าผม ถ้าช่างไม่ไปซื้อน้ำแข็งนี่ผมไม่รู้นะครับ
ฉันมันจนฉันมันคนไม่เอาไหน
บ้านหลังนี้โดน พายุเหมือนกันครับเล้าข้าวนะครับ
พอจะรักกับฉันได้ไหมเราคนงา
โอ้หลายแผ่นอยู่นะครับ
ม
ก็ประมาณ อะไรวะ ยาวหนึ่งสองยาวนี่ก็สามเมตร เอ้ย ยาวลงสามเมตร ทางขวางก็ประมาณสัก แปดเมตรครับ เอาบ่คุณวิน ยาว ทางทางนี้เขาได้ก็แปดเมตรเด้อ ทางยาวนะบ่ เอาบ่รู้ครับ <laughs> เจ้าเจ้าของไม่รู้อะ <laughs> อ๋อเจ้าของไม่ได้วัดทางยาว
มีแค่ใจมันคง
เจ้าของไม่รู้ช่าง
ไม่พอใช่ไหมสำหรับเธอ
เอาอยู่เนี่ยเอาเดี๋ยวยกไปให้อ่ะ
คนอย่างฉันเจียมตัวเสมอหวังสูงคงไม่ได้
เอาโดนพายุนี่สลูเลยดิ
ถ้านะเธอใหญ่โต
โอ้
คนอย่างฉันไม่มีความหมาย
อยู่เงี้ยเอา เออ
แค่เศษดินติดขี้ไก่ฉันรู้ดี
เออ
ก็เลยต้องจี